สวัสดีครับทุกคน วันนี้คู่รัก YouTube มาแบบซีเครียดนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายการพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ คลิปนี้ผมถือว่าออกมาเตือนแล้วกันนะครับ เตือนไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์รุ่นเก่า ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหม่นะครับ ถ้าคุณพอจะนึกได้นะครับ ว่าช่วงที่คุณทำช่องแรกๆเนี่ย คุณเคยเอาคลิปที่คุณไม่ได้ถ่ายทำเองนะครับ ไปโหลดมาจากของคนอื่นน่ะ เออ ในแพลตฟอร์มต่างๆ ใน Google ใน Face TikTok อะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งใน YouTube นะครับ ถ้าคุณพอจำได้นะ ว่าคุณเคยทำ คุณอาจจะลืมไปแล้ว ผ่านมาหลายปีแล้ว รวมถึงเตือนไปยังผู้ที่ เอ่อ ไปนำคลิปเก่าที่เกี่ยวข้องกับดารงดารา หรือแม้กระทั่งสถาบัน เอ่อ ตอนนี้ติดติดกันเลยนะครับ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เดินตามกันมาในเส้นทางของ YouTube เนี่ย หรือถือว่าเป็นรุ่นเก่ากึกเลยนะครับ โดนปิดสร้างรายได้นะครับ แต่ยังไม่ถูกปิดช่องนะ โดนปิดสร้างรายได้ คนตามเป็นแสนทั้งสองช่องครับ อีกช่องหนึ่งนี้หนัก คือคลิปมีแต่จำพวกเดียวกันเลย คือไปเอามาจากที่อื่น คือพอไปเอามาแล้วเนี่ย มันเข้าในลักษณะที่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญของคลิปนั้น ถ้าเป็นผมนะ อันนี้ผมฝากไม่ได้อวดเก่ง แต่ว่าถ้าเป็นผม ผมไม่รู้ผมจะทำคลิปอะไร แล้วผมชื่นชอบดาราคนนี้ สมมุติผมชื่นชอบณเดชน์ ผมก็จะไปเอาคลิปณเดชน์ทำกิจกรรมอะไรกับยาย่ามา แล้วผมก็จะเอามาตัดต่อ ด้านนี้ก็จะเป็นคลิปณเดชน์นะครับ เหมือนกับเอามาทำเป็น reaction เอามาพากย์ เอามาบรรยาย เหมือนกับเรากำลังจัดโต๊ะข่าวบันเทิง อันเนี้ยคุณจะรอด โดยมีเบ้าหน้าของเราอยู่ในคลิปด้วย ไม่ใช่ไปเอามาเฉยๆแล้วมาแค่ใส่ข้อความใส่ดนตรีอะไรเนี่ย ผมว่าไม่ช้าไม่นานก็โดน แล้วมันก็โดน ที่พูดไม่ได้ซ้ำเติมนะครับ แต่ด้วยความหวังดี หลายคนผมก็เตือนมานาน แต่ก็เข้าใจว่าแต่ละคนมันมีความจำเป็น มีความถนัดไม่เหมือนกัน แต่นั่นแหละครับ เพื่อไม่ให้มันเสียเปล่า และเสียเวลาเปล่าที่คุณเหนื่อยมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมา ที่กำลังจะพูดคือ ถ้าคุณพอนึกได้ว่าคุณเคยไปเอาคลิปคนอื่นมา เคยอาจจะจำไม่ได้หรือไม่มั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้ลองไปเช็คดู ตั้งแต่นู้นเลย ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องลงคลิปแรกๆเลย มันมีคลิปอะไรที่เราไปใส่ดนตรีจากแอป ไอ้พวกแอปตัดต่ออะไรวีวงวีว่าอะไรนะ แต่ก่อนอะดนตรีก็โดน ของผมผ่านมาสามปีเมลแจ้งมาบอกว่า เอ่อ ติดลิขสิทธิ์สร้างรายได้ไม่ได้ ก็มีครับ แต่มันไม่ได้เยอะแยะอะไรมันมีแค่ไม่กี่คลิปเราก็ลบทิ้งไป แต่บางคนนี่มากันทั้งกระบี่เลย สามสี่ ปีมีแต่คลิปประเภทเดียวแล้วเพื่อนๆลองนึกดูว่าลบทิ้งหมดเลย แล้วเวลาโดนลงโทษในกรณีไอ้คลิปซ้ำเนี่ยไอ้คลิปซ้ำเนี่ย YouTube ให้ choice เลือกสองอย่างคือหนึ่ง คุณคิดว่าคุณถูก YouTube ผิดคุณกดอุทธรณ์เลย ถ้าคุณมั่นใจว่า YouTube ผิดคุณกดอุทธรณ์ สอง คุณรู้ว่าคุณผิดอยู่แล้วคุณก็ไปดำเนินการแก้ไขอาจจะลบวิดีโอเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญอะไรของคลิปก็ว่ากันไปคือไปทำการแก้ไขอะหรือแม้กระทั่งลบ ซึ่งการลบ ลบนะครับไม่ใช่เก็บเป็นส่วนตัวคุณต้องลบพอคุณลบเสร็จคุณทำไง เวลาหายวิวหายไอ้วิวไม่เป็นไรแต่เวลาเนี่ย ถ้าคุณมีแค่บางคลิป คุณก็อาจจะไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องมาวิ่งหาเวลาใหม่ แต่ถ้าคุณแบบมีอยู่คลิปประเภทเดียวกันคือไปเอาของเขามาทั้งหมด คุณก็ต้องลบทั้งหมดแล้วเวลาคุณก็จะหายไป เหลือไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงแม้ว่าคนติดตามคุณจะไม่หายแต่ จำนวนเวลาคุณจะหาย คุณก็ต้องมา ปั้นเวลาใหม่ ให้ เข้าเกณฑ์เดิมคือ หนึ่งพัน คนติดตามขึ้นไปกับ สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไป หรือกฎกติกาใหม่คือคลิปช็อต หนึ่งพัน คนติดตามและ สิบ ล้านวิวภายใน เก้าสิบ วัน ของช็อตคุณก็อย่างใดอย่างหนึ่งคุณก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แต่คนที่โดนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เมลแจ้งมานะที่ส่งมาถามผมหลังไมค์เนี่ยคือ เอ่อ สี่พัน ชั่วโมงกับ หนึ่งพัน คนติดตามซึ่งไอ้คนติดตามอย่างที่ผมบอกคือมันไม่มันไม่จำเป็นเพราะว่าคนตามเป็นแสนแล้วแต่เวลานี่แหละ คุณจะต้องมาทำใหม่แล้วคุณจะสื่อสารกับ เอฟ ซี คุณยังไงเช่นเขาติดตามคุณเพราะเรื่องของดาราแล้วจู่ๆพอคุณโดนลงโทษคุณลบคลิปดาราออก คุณจะมาทำเรื่องอาหารคุณจะมาทำเรื่องท่องเที่ยวคุณต้องสื่อสารกับคนดู นี่สำคัญเพราะฉะนั้นฝากเตือนไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับว่า เริ่ม ตอกเสาเข็มเริ่มเดิน ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้แม้ว่ายอดวิวมันจะไม่ปังคนติดตามมันจะไม่มาก แต่ว่า คุณจะไม่เหนื่อยเปล่าคุณจะไม่เสียเปล่าถ้ามันยังไม่ผ่านคุณก็จะมันก็เป็นของคุณ แต่ถ้าคุณผ่านคุณผ่านเร็วคุณพุ่งปี๊ดยอดวิวเยอะแต่สุดท้ายแล้วคุณโดนลงโทษปิดช่องหรืออาจจะไม่ได้ปิดช่องแต่ถูกปิดสร้างรายได้ คุณจะรับสภาพตรงนั้นได้หรือเปล่าคุณจะทำใจตรงนั้นได้หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญด้วยความเป็นห่วง จากประสบการณ์ตรง ในแวดวงของ YouTube มาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ